สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้ช่องบาร์นาบี้ ซาแนลนะครับสิพามาหยังตีพี่น้อง มาปาดผักแป้นหรือผักกุ้ยฉ่ายพี่น้องแบบงามครับ ของคุณแม่ปลูกไว้นะครับ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้ครับห้าบาทสิบบาทก็ขายได้พี่น้องแบบงามได้เพียแกเบิ่งได้พี่น้องเบิ่งตัดไปจักหน่อยแล้วล่ะบางหันเนี่ยเบิ่งพี่น้องแบบงามเบิ่งนี่ห้าบาทซ้ำนี่ก็ห้าบาทในพี่น้องมันบักใหญ่นี่สิตัดไปฝากคุณพรีให้พี่น้องมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อบ้านหนองบัวทอง บ้านคุณยายนิดเบิ่งแบบงามพี่น้องพ่อแม่หน่อยๆได้พี่น้อง เยอะแยะเลย เยอะเลยเบิ่งใส่เบิ่งต้นมันเบิ่งแบบใหญ่พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้แบบใหญ่ครับแบบใหญ่เลยผู้ใดสนใจนะครับ มาสั่งได้ เดี๋ยวเป็นแบบห้าบาทสิบบาทสามบาท หรือสั่งหลายๆก็ได้ เอาไปส่งก็ได้พี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปแล้วนะครับ สั่งได้เขต เขตบัวขาวส่งฟรีก็ได้พี่น้องหากผู้ใดสนใจ มันงามอีหลีเบิ่งสวยมากเราจะให้ดูแบบ ให้ดูแบบ เอช ดี พี่น้องเบิ่งถั่วเบิ่งไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะนู่น แบบงามเขียวเอเรียอยู่พี่น้องเบิ่งไม่ธรรมดาเด้ครับนี่ไม่ธรรมดาเด้พี่น้องกล้องข่อยก็ตั้งบ่เที่ยงปานใดพี่น้อง นี่แบบงามครับสนใจสั่งได้พี่น้อง หลายคักหลายเนี่ยงาม ธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละพี่น้องตัดหน่อยๆก็สิพอแล้วเด้พี่น้องฮึฮึดูต้น ดูต้น ดูลำต้น แบบงามแบบงามอีหลีแต่พี่น้องได้กินลวกนี่แฮ่งแซ่บครับ เอาไปคั้นส้มก็ได้ นะครับอืมพี่น้องใครสนใจเด้อฮะโอ้มีฮอดหญ้า <laughs> พี่น้องแบบงามสนใจบ่ครับ ใครสนใจสั่งได้นะครับเออแบบงามพี่น้องเออเนี่ยแบบสวยเลย เห็นบ่เบิ่งนี่งามอีหลีพี่น้องซื้อไปฝากลูกฝากหลานมาตัดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พอแล้วล่ะพี่น้อง ถ้าตัดหลายจะไปฝากพี่มิตรด่า เนี่ย สั่งได้นะครับ ผักแป้นหรือผักกุ้ยช่ายงามๆพี่น้อง บ้านยายเวนิดพี่น้องแบบหลายเบิ่งเสียพี่น้องเบิ่งน้ำกัน ว้าเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ว้าแม่นเบิดเด้นี่ ว้าว้า แม่นเบิดนะครับว้า พระพระพระ นะครับ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง บาร์นาบี้ ซาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามติดคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจนะครับ ขอบพระคุณมากมายครับ สิไปแล้วเด้พี่น้องบาทนี่เพิ่งจะมาให้เบิ่งอีกพี่น้อง เบิ่งตัดหน่อยๆนึง ตัดพื้นที่หน่อยนึงเนี่ยแบบงามเพีย แบบสวยงามมากโอ้ย เบิ่ง งามคักบ่พี่น้องโพดโพได้เนาะ บายบายครับผม บ๊ายบาย